สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกระต่ายดำภูพานนะครับ ของฟาร์มกระต่ายดำภูพานมหาสารคามนะครับ ตัวสีดำตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ตอนที่ได้มานะครับ หูเนี่ย จะแหว่งไปข้างหนึ่งนะครับ แต่มาวันนี้นะครับ อันนี้เลี้ยง ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ผมเอามายังไม่ถึงเดือนนะ ผมเอามาเลี้ยงเนี่ย ผมได้มาพฤษภา21 พฤษภานะครับ วันนี้วันที่ 13 นะครับ 13 มิถุนายนนะครับ ก็ยังไม่ถึงเดือน แต่ว่าอายุของกระต่ายที่ได้มาก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนที่ได้มานะครับ หูตัวสีดำเนี่ยครับ มันรู้สึกว่ามันแหว่งไปข้างหนึ่ง นะครับแหว่งไปข้างหนึ่งแต่พอมาดูวันนี้นะครับ ไม่มีเลยครับรอยแหว่ง อันนี้คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากระต่ายเนี่ย หูเนี่ยมัน เหมือนมันงอกเองได้หรือว่ามัน ก็ถ้าเป็นคนเนาะ ถ้าเป็นแผลเนี่ย มันก็จะหายเอง นะครับ เนี่ยครับ หายเลยนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนตอนที่ผมได้มาเลยนะ วันนี้ก็ในวันที่ ฝนพรำๆนะครับ นี่ วันนี้กะว่าจะมาชั่ง น้ำหนักให้ดูนะครับ หลังจากที่เลี้ยงมานะครับ ตอนนี้ก็ ดูตาครับ โอ้โห เยิ้มครับจะหลับแล้วครับ อากาศเย็นสบายครับวันนี้ ส่วนตัวนี้รู้สึกจะกะ มาเล่นกับคนนะครับ เนี่ยเชื่องมากเลยนะครับ เปิดกรงทีไรเนี่ยก็เขาก็จะออกมา เล่นตรงนี้ครับ รอบๆนะครับ ตรงนี้เป็น ที่ให้ อาหารของวัวนะครับ ที่ให้หญ้าของวัว เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเคย เนี่ย น้ำดื่มที่ผมทำจุกไว้ครับ เนี่ยครับ ยังกินไม่เป็นเลย ทำไงดี มือก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับวันนี้ เนี่ยครับ ถ้าผมเปิดไว้นะครับ คือเขาเคยออกมาเล่นนะครับ พฤติกรรมของเขาเขาก็จะ เหมือนไม่อยากอยู่ในกรงเนาะ สัตว์ทั่วไป นี่หญ้าขนนะครับ กินแล้วนอนครับ กระต่ายดำภูพานนะครับที่หรือว่ากระต่ายสายพันธุ์อื่นนะครับก็ ถ้าจะผสมเนี่ย ก็น่าจะประมาณ6 เดือนขึ้นไปนะครับ6 เดือนประมาณ6 เดือน ครับเท่าที่ได้ข้อมูลมาจาก ผู้เลี้ยงในกลุ่มนะครับ พี่ๆน้องๆที่แชร์ความรู้มาให้ครับ ตอนนี้ผม กระต่ายในนี้ยังไม่ถึง2 เดือนนะครับ เดือนกว่า เชื่องมากครับ รู้สึกว่า ตัวโตขึ้น เดี๋ยววันนี้จะชั่งให้ดูครับ ว่า ผมเอามาเลี้ยงเนี่ย ยังไม่ถึงเดือน นะครับรวมกับที่ได้มาก็ประมาณเดือนหนึ่ง มันจะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ไหมสำหรับ ผู้ที่เลี้ยงกระต่ายนะครับ นี่ นะครับ หลับปุ๋ยครับ กลางวันเขาจะนอนนะครับกลางคืนเขาจะกินนะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมของเขานะครับ แต่ตัวนี้ก็ น่าจะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ เนี่ย เหมือนยังไม่อิ่ม <laughs> มันยังไม่อิ่ม หรือว่า คงมากวนเขานะ มาเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักเลยนะครับขออนุญาตชั่งน้องในกรงเลยนะครับวันนี้ เนี่ยครับ ได้ยังไม่ถึง2 เดือนนะครับ1 กิโลครับ ตัวนี้สีเทานะครับ1 กิโล เหมือนกันนะครับ กระต่ายยังไม่ถึง2 เดือนนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่านะครับพี่ๆช่วย คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่า1 กิโลนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับ น้ำหนักที่ผมได้ชั่งให้ดูนะครับ กระต่ายก็เกือบ2 เดือนแล้วครับ กินแล้วก็นอน ครับ ได้1 กิโลครับตอนนี้ ดำภูพานมหาสารคาม ครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพามาดู ว่า น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้น เยอะขนาดไหนนะครับ กับประมาณกับระยะเวลาการเลี้ยงประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ